หนูก็ไม่เตียหักขึ้นไปดีกว่า
ฝีมือตัดตัดผม ต้องเอาขึ้นข้างบนหน่อยมันโป๊
ก็คุยมาถ่ายท้องถ่ายอะไรแม่ดีเอาใหม่ถ่าย
ฝีมือตัดผม
TikTok อ่ะ
แม่
อ๋อเอาใหม่
ไม่เดี๋ยวไปตัดเอา
ดูขาดูอะไรมันดี
บ้าแม่พ่อเอาแกะครึ่งหัว เพราะว่ามันโป
เอาเถอะ
๊ ช่างประจำตัวน้องพิงค์นะครับ ผมยาวมาก
ไม่เห็นยาวเลย
ผมยาวมากก็เลยต้องตัด
ไม่ค่อยยาวนะ ปิดนมหน่อยสิคะ
ไม่เห็นค่ะ
เอาเลย
คันคัน น้องดูดด้วย
ตอนแรกว่าจะไว้ผมยาวคราวนี้
อ้าวแม่
น้องรำคาญเขาก็เลยเอา
ผมไม่ได้รำคาญนะแม่ ผมไม่ได้รำคาญ
โอ้โหเขามอง
แม่ตัดเพราะว่ามัน งอ
เขาหัวลงพิง มันขึ้นเหรอ
ช่วงโควิดต้องตัดเอง คุณแม่ต้องทำได้ทุกอย่างนะครับ ตัดผมทำกับข้าว ตัดเล็บ สระผม ดา มีตีไหมแม่
ไม่เห็นไม่ได้ใช่เลย
มีค่ะ
มีตีด้วย
เอาไหม
มีด่า มีตี เป็นคุณครู
ฮะ
ช่วงโควิดต้องทำได้ทุกอย่าง
เพลงไปเล่นดอกบอแปะเลาะ
ช่างประจำตัว
หืม ดอกอะไรปอแปะ
เออสีเหลืองๆอ่ะ
ทองอุไรค่ะ
ใครคะเด็กดอกปอแปะ
เพลง มันปะแปะจริงๆนะ
ช่างประจำ ประจำบ้าน
เก้าอี้หมุนนะคะเก้าอี้หมุน
ตัดได้ทุกอย่าง ตัดให้คุณพ่อ
เอา
ตัดให้คุณแม่
เอาไป
เอ้ย ตัด
หืม
ให้คุณพ่อ ตัดให้น้องเพลง ตัดให้น้องพิงค์ ย้อมผมให้คุณพ่อ ย้อมผมให้ตัวเอง ทำกับข้าว ปอกผลไม้ ทำขนม คุณแม่ทำเค้กอร่อยนะ มีเค้กอะไรบ้างแม่
ส้มบราวนี่
มีเค้กส้ม มีบราวนี่
มีชิฟฟ่อน
มีชิฟฟ่อน
มีมีอะไรนะ มีเค้กมะพร้าว
ไม่ชอบชิฟฟ่อนมาก
อืม
มีเค้กมะพร้าวอ่อน
เอาแม่จะทำโลให้
อ้า
มีโลด้วย
ว
แล้วก็มีอะไรอีก
ชิฟฟ่อนแล้วก็อะไร นะที่มันเป็น
โลส้มเนาะ
มีขนมคีโตด้วย
ขนมคีโตด้วยมีกล้วย
เป็น
นะคะเริ่ม
ด้วย
มีวุ้นก็มีวุ้น
เท่ากันไหม
วุ้นก็มีคุณแม่ทำได้ทุกอย่าง
กล้วย
น้ำพงน้ำพริก
โอ้โหตรงไหน
แกงลาว ทำได้หมด
แม่ยายตอนให้มันเห็น
คุณครูของคุณแม่ก็
ตรง
ไม่เห็นเนาะไม่เห็น
คือ YouTube เมื่อก่อนทำกับข้าวไม่เป็น เดี๋ยวนี้ทำเป็นหมดเลย ดูดูคุณแม่ตัด
ทำผิดอะไรก็ด่าหมด
หันหน้ามา ผมมาเอาออกไหม
ไม่ค่ะ
มันถึงแล้วนะ ไม่ตัดอีกขี้เกียจนะครั้งเดียวเลยนิดนึง
ตอนนี้น้องก็จะหน้าใหญ่หน่อยนึง เพราะว่าปิดเทอมกินเยอะ
หลับตาค่ะ
คุณแม่ทำกับข้าวให้กินบ่อย กินเยอะ ทำขนมให้กินบ่อย ทำเค้กวันเกิดให้ได้ด้วยนะ ทำได้ทุกอย่าง เดี๋ยวไว้ไว้วันหลังจะให้คุณแม่ถ่าย วิธีทำให้ อยากได้ขนมอะไร คอมเมนต์มาเลย มีทุกอย่าง มีเค้ก มีบราวนี่ ไส้กรอก แหนม มีหมด
มา โอ้ย
หลับตาแน่ๆจริง
เองจะถอนหายใจทำไมลูก
เสียง
น้องงอแงนะครับ น้องตัดผมน้องก็จะงอแงนิดนึง ยิ้มด้วยสิ คุณน้อง น้องคนสวย น้องเพลงอย่าแกล้ง
ไม่ได้แกล้ง
อย่าแกล้งพี่
น้องเพลงอย่าแกล้งพี่
ก็ไม่แกล้งก็เพลง
มันแลบออกมาไงโอ้
พอแล้วมันโดนแล้ว
ก็จะถามว่าใครตัดให้จะว่าไงเปรี้ยวมากเลย เอ้ยเอียงลูกเอียงเอียง มันแลบลิ้นออก
คุณแม่ทำได้ทุกอย่าง แต่เสียอย่างเดียวคุณแม่ชอบซื้อ ซื้อของมากินเยอะ
เอา
ไม่ซื้อจะได้กินหรอพ่อ
ทำได้ทุกอย่าง กาแฟก็ทำได้
ไม่
กาแฟชา
โอ้ย
อาหารคีโตก็ทำได้หมดนะครับ แต่ก็ซื้อเหมือนเดิม
เอา
อ้าวจะเอาวัตถุดิบมาจากไหน
อืม
เอาทาแป้ง
ไม่ ซื้อขนมกินเหมือนเดิม
ไม่ได้ซื้อขนมกี่ตัวนะ
โอ้โห
ชุบแป้งทอดเลยค่ะ
เดี๋ยววันหลังจะทำให้ให้คุณแม่ทำกุ้งชุบแป้งทอด
โอ้ย
ไม่จะทำไว้พรุ่งนี้เช้าจะได้ทอดกินเลยเนี่ย
เดี๋ยว
หมดเลย
หันหน้า
ยังไม่ได้กิน
โอ้ย คุณเชิญ ปิดไม่ทันเลย
แม่
โป๊โป๊ไปหน่อยหนึ่ง
อ่ะบ๊ายบายก่อนอยู่คลิปยาว
ยัง แม่หวีผมเยคุณแม่ผมผมยังไม่ได้เสมอเลยให้คุณแม่หวีผมไปก่อน
หนูหนูจะไปเล่นกีฬาแล้วนะ เสมอแล้วค่ะ
อย่า
สวยไหมครับไหนดู
โชว์โชว์ความสวย
ทำไมทำไมข้างนี้มันยาวกว่าข้าง
ไหนข้างไหนไม่ก็ดำนี่มันเข้ากันอยู่นี่
แล้วไป
เข้ากันยังไงถูกรับหน้าพอดี
ตรงนี้ ตัดตรงนี้ให้ออกตรงนั้นหน่อย
ไหนดูดูมือ
ฮะหรือข้างหลังนี่แหละมันยาวแม่จะตัด
หน้าหน้าเธอก็กลมบล็อกเลยอ่ะ
แม่จะตัดไม่ให้ตัดข้างหลังอ่ะ
โดนหน้า
ทำไมจะไม่ตัดออกไหมบ้า เหน็บหูอย่างนี้สิ
ผมยังไม่เสร็จสิ้นหรือเสร็จสิ้นต้องเป็นแบบนี้
นี่ค่ะ เหน็บอย่างนี้ค่ะนี่อ้าวน่ะดูใช่ไหมก็มันเหน็บไม่เป็นไง นี่ไง นี่เหน็บอย่างนี้ดู
ไอ้ดูดูผมผมมานี่ผมมาหน้าเหี้ยน อย่างนี้เขาเรียกว่าหน้าเหี้ยนนะครับนี่นี่หน้าเหี้ยน หน้าเหี้ยนก็จะเป็นอย่างนี้ แก้มตุมๆเพราะว่าช่วงนี้กินข้าวเยอะมาก อยู่แต่บ้านก็กินแต่ข้าวข้าวข้าว
ไม่ได้กินข้าว
กินขี้เหรอ
ขนม คุณแม่
ขนมยังไม่ได้กินเลย
คุณแม่ชอบทำบราวนี่ให้กิน ช็อกโกแลตบราวนี่
อ่ะขอดู
หาว่าเล่นโดน
คุณพ่อก็จะปอกผลไม้ให้
อ่ะ อ่ะแรง
คุณแม่ตรวจฟันนะครับตอนนี้ ตรวจฟันเด็ก
ผูเยอะนั่นน่ะข้างในอีก
เด็กขี้เกียจ เด็กขี้เกียจแปรงฟันจะชอบลักไก่นะน้องพิงค์นี่เวลาแปรงฟันจะชอบลักไก่
ไหนดู ดูนี่มันผุเนี่ย
นะ
อืม
อ่ะอ่ะอ่ะ
มันห่างไงซี่นี้ก็ผุ
เออ
หอมผูกไร
ใครมีสปอนเซอร์ให้ให้รักษา ฟันส่งมาได้นะครับสปอนเซอร์ มามาพรีเซนพรีเซนเตอร์หน้าน้องเอา
ไปได้ยัง
ไปได้ยัง
บายบายก่อนลูกบายบายก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะกด subscribe ให้ด้วยนะคะช่องน้องพิงค์น้องเพลง
ไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยค่ะดีค่ะ